สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ผมจะให้ดูปลาเก๋าหรือว่าปลา ปะการังนะครับผม เดี๋ยวนี้มีน้อยมากแล้วนะครับผมตอนผมเด็กๆเนี่ยปลาเก๋าเยอะมากนะในคลองกลายหรือว่าในทะเล อ่าวทองคำเนี่ยดักอวนเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น ตอนนี้ผมเจอแต่ลูกปลาเก๋าเล็กๆผมไม่ไม่เคยได้ปลาเก๋าตัวใหญ่เลยนะดักอวนเนี่ย <laughs> ปลากระพงยังได้แต่ปลาเก๋านั้นไม่ได้เลยครับผมนะฮะ นี่ก็คือสิ่งที่กำลังลดน้อยลงอย่างมากนะฮะ ตอนเด็กๆเนี่ยปลาเก๋าจะเข้ามาอยู่ในคลองนะในแนวปะการังหรือว่าอยู่ในแนวปะการังหรือว่าอยู่ในแนวป่าชายเลนนะฮะ ป่าชายเลนก็หดหายไปนะฮะ นะครับนะฮะจากการบุกรุกของนากุ้งนะของบ้านพักอาศัยอะไรก็แล้วแต่นะนี่ก็คือปัญหาหนึ่งที่ ถึงเวลาต้องอนุรักษ์ปลาเก๋าแล้วครับนะฮะตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะปล่อยลงทะเลครับผม อ่าไป เธอไปละนะครับผม นะ นี่ก็คือสิ่งที่ขาดหายไปในระยะเวลาห้าสิบปีนะหายไปเยอะมากเลยปลาเก๋านะ อ่าวทองคำปลาเก๋าเหลือน้อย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 ครับผมสวัสดีครับ